สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกแปด นะครับ วันนี้เรามาดูตลาดโรงเกลือนะครับ หลังจากที่โดนน้ำท่วมไปนะครับหนักที่ฝนตกหนักนะครับ เมื่อ สอง วันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับก็จะเป็น สถานการณ์ฝนตกนะครับ เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมปี หกแปด นะครับ เมื่อ สอง วันที่แล้ว สองสาม วันที่แล้วนะครับ ตกหนักพอสมควรนะครับ น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมฉับพลันเลยนะครับ ซึ่งก็น่าเห็นใจกับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่เรามาสำรวจนะครับ ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ จากที่เราขับรถวนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับนำสินค้านะครับ พวกเสื้อผ้าพวกที่มันเปียกน้ำครับ ออกมาตาก ตามหน้าร้านตามถนนตามที่สามารถจะมีพื้นที่ ตากสินค้านะครับ ตากแดดเพื่อให้สินค้านั้นแห้งนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าก็น่าเห็นใจนะครับ สินค้าเสียหายเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ก็มูลค่าความเสียหายก็หลายล้านบาทอยู่พอสมควรนะครับ หลังจากที่ไป สอบถามแม่ค้าพ่อค้านะครับ ตามร้านต่างๆนะครับ ก็ เป็นไปในทางทิศเดียวกันนะครับว่า ก็ค่อนข้างเสียหายนะครับ เสียหายพอสมควรเลยนะครับ เราก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ เราก็มาเลาะหาซื้อ กระเป๋าใหม่นะครับ หาซื้อกระเป๋าซื้อถุงเท้านะครับ จะเปิดเทอมแล้วนะครับ ก็ หาซื้อเสื้อผ้านะครับของใช้ส่วนตัวนะครับ ที่จะเตรียมการเปิดเทอมนี้นะครับ ก็มาเดินสำรวจ ดูสภาพแวดล้อมนะครับ ตลาดโรงเกลืออรัญประเทศนะครับ บ้านเรา วันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกแปด นะครับ ก็จะมีขยะมีเศษซากนะครับ มีบางพื้นที่ก็ยังมีน้ำท่วมขังนะครับ ที่ยังเป็นชื้นแฉะอยู่นะครับ ก็น่าเห็นใจพ่อค้าแม่ค้ามากเลยนะครับทุกคน